ใช่พี่ไหมอะ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่หนูไป search ใน TikTok ไป search ใน TikTok มา
มึงไป search อย่างงี้กูก็อายดิไป search ว่าอะไรอ่ะ
พี่ใช่คนเดียวกับอันนี้ไหมที่แบบว่าช่างสักแล้วเขา donate อะ
อ๋อไม่ใช่ครับคนละคนครับคนละคนมันคนละคนกันนะครับผมไม่ใช่อย่างนั้นครับ
แล้วสรุปพี่คือคนไหนอะ
เอารูปคนหล่อๆให้ดีกว่าผมจะเห็นรูปพี่เหรอเบอร์หนูเบอร์อะไรอ่ะเอารูปพี่ติดีกว่าพี่ติผมขอโทษนะขออนุญาตนะพี่เด้อเออเอาเลยต๊อดมึงเล่นเต็มที่เลยครับพี่ของครับพี่ติของครับ พี่หล่อปะ ตอนนี้รูป OC พี่
เติ้ลไม่อยู่ครับ
พี่เสียไม่ได้พี่เสียไม่ได้
ครับ
แม่ช็อกโกแลต
เพยกินเต็ม
ยังครับยังครับเลขอะไรครับ
เลขได้ไหม
ID
เลขได้เลขอะไร
พี่524ครับ524
150
ไปฟาร์มก่อนนะครับเจอกัน
พี่ ID อะไร
3214 3214
369
ครับพี่ต้อนครับ524ครับ524
ว่าไง
ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
มาตรงนี้มาตรงนี้
แดงแดงจะไปตัดกระไหม
524ครับ
พี่แลกช็อกโกแลตไหมอ่ะ
จ้าฮะ
ใครอ่ะพี่หนูใครอ่ะ
ใครลงเพลงมามี
เขาคนดังเหรอ
เอ็กซ์เลยครับ
ฮัลโหลครับแบงค์
ไม่
ถ่ายรูปพี่ตอนนะ
ไหนไหนไหนแบงค์แสน
ถ่ายดีพี่
พี่ตอนไหน
แสนมีใครรับไหมครับไหนไหนใครใคร
ตอนไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ
แบงค์แสน
โอเคโอเคโอเคผมรับให้แบงค์
คนไหนรับ
ไม่ต้องขออนุญาตถ่ายหนูไปตัดรูปแดงเอ้ยน้ำเงินแสนมีใครรับน้ำเงินแสนน้ำเงินแสนมีใครรับไหม
ใครเนี่ย
ไม่รับไม่รับไม่หน้าโตหน้าโต
คนไหนคนไหนพี่ตอนนะผมน้ำเงินนะผมน้ำเงินนะ
ตอนไหนอ่ะ
หนูไม่คุ้นหูเหรอ
ใครอ่ะพี่
แล้วแฟนน้องรู้จักอ่ะ
ใครอ่ะ
ที่แล้วไปที่ไหน
เอาง่ายมีเฟซปะ ลอง search หาดูดิ
มี
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่นี่นี่พี่หัวพี่
มานี่มาเดี๋ยวพา
หนูเคยเห็นแก๊งนี้ในสตาร์คอมมูอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
ผมเพิ่งเข้ามาแก๊งมาเองครับ
หนูเพิ่งเข้าประเทศมาวันนี้หนูไม่รู้อะไรเลย
อ๋อเพิ่งเล่นใหม่เหรอ
ใช่หนูเห็นเขาหาแลกช็อกโกแลตกันหนูก็เลยแลกตามเขาเลยไม่รู้เลยว่าเอาไปทำอะไร
มาเดี๋ยวพี่พามาดูมา แนะนำเดี๋ยวถือว่าพี่แนะนำผู้เล่นใหม่
ได้เลยค่ะ
ขึ้นมา
พี่ต้องพาหนูไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะเพราะว่า
ไอ้ดอกผมเล่นวันที่หลังวันที่16ครับ หลังวันแจกของวันที่16แจกของให้น้องๆก่อน ลุงเดย์นี่ก็ โอ้
พี่จะขับรถเข้าไปข้างในเลยเหรอ
มันเข้าไม่ได้
มันเข้าไปได้เหรอ
ลงพี่เหนื่อยเหมือนกัน ขึ้นมาลงมา
ไปไหนอ่ะ
นี่หัวใจแรกอันนี้ลองคลิกเข้ามาดู เห็นปะแฟชั่น
พี่ชาย พี่ชายแลกช็อกโกแลตนะครับ
เรียกอะไรครับ
โอ้มันใช้เยอะ
1971ครับพี่ชายกระเป๋า
หนึ่งอะไรนะ
1971ครับ
มันไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่ามัน on 5 นาทีมันได้ช็อกโกแลตไงแลกไปแลกกลับ
ของหนู ID
กระเป๋าอะไรครับพี่สาว
2150ครับพี่ ID อะไรครับ
เออ
กระเป๋าเลยนะครับ
2150ครับ
แม่กูโทรมาเหรอ
ล็อกแรกไหมครับพี่
แม่ผมโทรมา
71ครับ
พี่สาวแรกช็อกโกแลตครับ
กูไม่อ่อนไอ้เหี้ยแม่กูโทรมาตอนไหนวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันดูเวลาไม่ได้ว่ะแม่ผมมันโทรมาวันไหนวะเนี่ย
ผมไม่ได้
โทรไปไม่รับด้วย
8ครับ พี่ชายครับแลกช็อกโกแลตไหมครับ
แลกด้วยครับ
เออฟันผุอยู่ครับตอนนี้
แลกช็อกโกแลตไหมครับ
ยังไม่ได้แปรงฟันเลยกินแบบแต่เต็มเหงือกเลย
2150ครับ
หนูมานี่ครับ
พี่ชายแลกของดำแลก
ไปไหนอ่ะ
ไอ้นี่คุณว่ะไอ้โจโฉไอ้เคดีมานี่มานี่
ใครคือโจโฉอีกอะพี่
เขาเอาโจโฉเคโอดีหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอไอ้นี่
ไม่รู้จักใคร
เขาเป็นคนหล่อในไอ้ แก๊งไงแก๊งเคโอดีอ่ะ สาว
สวัสดีอะไรกับวิโรจน์ไหม
ใช่ครับ
หนูเห็นแค่นั้นน่ะ
อ๋อแล้วหนูไป search ดูคำว่าโจโฉก็ได้หนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ
อืม
หล่อโอ้ยสาวๆลุมล้อมเลยคนเนี้ย
สาวดุมล้อมเลยเหรอ
ใช่
นี่นะคะ
เดินเข้าไปน้ำกระพืออ่ะ
น้ำอะไร
ฮะน้ำลายไหลไงก็คืออยากได้เป็นแฟน
เลยเหรอ
ใช่เขาหล่อ
เอาต้องหล่อมากเลยนะน่ะแบบนั้นอ่ะ
ยิ่งกว่าณเดชน์คุทิมิยะ
แล้วพี่ไม่เอารถพี่มาล่ะ เมื่อกี้
รถพี่มันติดตรงนั้นมันติดตรงซอก ออกไม่ได้
อุ้ยสนออลังการเวอร์
สวยไหม
สวย หนูมาถึงหนูตรงไอลานประมูลเสร็จแล้วหนูก็มาโตโป๊กเลยไม่ได้ไปไหน
แสดงว่าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะเนี่ย
ใช่หนูเพิ่งลงมา
ขึ้นมา
เอ้า พี่ต้องพาหนูไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะเขาบอกว่าหนูใส่รองเท้าของแก๊งไรลักค่ะ
แก๊ง ใช่
โอ้ย พี่ชนเขา
ขอโทษครับชนเหรอขอโทษครับ ภาพไม่ตรงขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
กูเชื่อละเป็นผู้เล่นใหม่ผมไม่ได้หิวตลอดเวลาผมตลอด
ฮัลโหลพี่ว่าไงพี่
เออเป็นไงได้เล่นมั้งได้เจอมันไหม
ได้เจอเนี่ย แต่ก็สู้เนี่ย
มีกี่แก๊งมีกี่แก๊ง
อีกแก๊งเดียวตอนแรกผมจะได้ฟรีลูกท้ายแต่ว่า
เออไปเล่นดีกว่าไปเล่นอ่ะไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ไปแล้ว สรุปพี่คือใครนะ พี่ต้องให้หนูไป search ในไหนไหม
มึงอยากรู้จัก
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มึงไปหาลูกฟรีดิมึงไปหาลูกฟรีให้หน่อยดิ ลูกที่มันไม่มีแก๊งอะวับเข้าไปดิคนหนึ่งอะสองคนก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมไล่หาให้ครับ
เออ วับเข้าไปเก็บ
ไม่ต้องไปลูกสองนะไดมอนเฮดไปลูกสอง
แล้วลูกสองพี่ให้น้องไปเคลียร์เหล้า
เดี๋ยวผมรับไปลูกสามดูนะ
เฮ้ยมึงต้องบอกกันนะมึงไม่ใช่มึงไปทุกลูกนะไม่ได้นะ
ออกให้ทันนะมึงออกกันให้ทันนะ
ออกไงนะพี่อัพโกยดอกปะ
เดี๋ยวละ search TikTok ก่อนเผื่อหนูจะเจอ
ลืม
พี่ชื่ออะไรนะ
เพื่อนเข้าไปโก
ตอนไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ
หลุด
เดี๋ยวแม่งจะ search หากูเฉยเลยไอ้ กูจะรั่ว
พี่แพทอ๋อโกยดอกอีกทีใช่ปะ
ลองดูลองดู
ลูกสามวายอย่ามานะกูบอกก่อนไปดงเลย
ถามเขาดิว่าออกยังไงออกยังไงมึงก็ถามเขาไปเลยกูก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
โอเคผมไปลูก
back go home back go home เขียนว่า back go home
back go home โอเค
หนู search แล้วเหรอ
go home มันจะไปออกเวทีเดี๋ยวมันจะมาออกที่เดิม
ที่เดิม
ใช่ไหมโอเคพี่เดี๋ยวผมไปลูกหกนะไปลูกหก
ฮัลโหลจีซี
อุ้ย หนู search เจอพี่แล้ว ใช่พี่ไหมอะ
อะไรนะครับ
ใช่พี่ไหมอะ
รูปไหน
ไม่ใช่หนูไป search ใน TikTok ไป search ใน TikTok มา
โอ้โหอี มึงไป search อย่างงี้กูก็อายดิ ไป search ว่าอะไรอ่ะ
พี่ใช่คนเดียวกับอันนี้ไหมที่แบบว่า ช่างสักแล้วเขา donate อะ
อ๋อไม่ใช่ครับคนละคนครับคนละคน
ไอ้ดอก5คนมีอีกทีก็ 5 ทุ่มครึ่ง
หน้าคล้ายครับหน้าคล้าย
อ๋อ นึกว่าใช่คนเดียวกันเพราะถ้าใช่คือแบบว่าหนูเคยเห็นคลิปนั้นแหละที่ดังๆขึ้น
ครับมีครับดูในห้องอันนี้ได้เลยพี่ห้อง event time อ่ะพี่พลอยจัดการให้แล้ว
ไม่โนไม่โนน่าจะหมายถึงจำนวนคนในรูป
อ๋อไม่ใช่ครับหนูไม่ใช่ครับ
ใช่
ไอ้จะรั่วเลย อะไรนะครับหนู
พี่ตอตีไหนอะ
อืม
แล้วพี่ตอตีไหนไม่ใช่ตอตีเดียวกันหรอ
ไม่คนละคนครับคนละคน
ไม่ใช่คนที่ donate นั่นใช่ไหม
ขึ้นมาครับขึ้นมา หนูไป search ตรงไหนอ่ะทำไมมันขึ้นอย่างนั้นอ่ะ
หนู search TikTok
ไปหาถ่ายเงินก่อนแป๊บนึงกูยังไม่ได้ถ่ายเงินเขาเลยวันนี้ ต้องถ่ายก่อน วันละ คนดูเป้าหมายเราวันละเท่าไหร่นะวันละ M เนาะ ถูกไหมเราวันละ M เนาะ มาเฟียมัน ต้องแบบใส่ขอเอา มันคนละคนกันนะครับ ผมไม่ใช่อย่างนั้นครับ
หนูรู้แล้วพี่บอกแล้วไงหนูก็เชื่อ แล้วสรุปพี่คือคนไหนอะ
เอารูปคนหล่อๆให้ดีกว่า ผมจะเห็นรูปพี่เหรอเบอร์หนูเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่หนูอยากรู้ไงว่าพี่คือใครหนูเห็นเขามาขอถ่ายรูปหนูเบอร์ เดี๋ยวนะ หนูยังไม่รู้เบอร์ตัวเอง4783844ค่ะ
เอารูปพี่ติดีกว่าพี่ติผมขอโทษนะขออนุญาตนะพี่เด้อเออเอาเลยต๊อดมึงเล่นเต็มที่เลยครับพี่ขอบคุณครับพี่ติขอบคุณครับ ขออนุญาตพี่ติละ
อีหนูพิมพ์ไปเลยว่ามาลีกระดิกได้คนนั้นแหละ
พ่อมึงอะพิมพ์หาแม่มึงนะ เบอร์หนูเบอร์อะไรนะ
เพิ่งเปิดมีรถแรงขี่แล้วเว้ย
478 3844ครับชื่อโซยู
เอามีรถแรงก็ผมเสกมาโอ้โหมึงก็ถามก็ดูดิก็น้องคนดูน้องผมเสกมาเรามาขับคนอื่นกัน พี่หล่อปะ อันนี้รูปโอซีพี่
ไม่ใช่อ่ะ
เอา
หนู search มันบอกว่าพี่คือมาลีสวยมาก
ไม่ใช่
จริงอ่ะ จริงเหรอ
ก็นี่พี่ไง ก็รูปนั้นที่ส่งให้ดูนะหนูไม่คุ้นหู
ใช่หรอ ไหนพี่มีช่องที่หนูติดตามไหมเพราะว่าหนูเห็นเขาขอถ่ายรูปพี่กันอะ
ตอนพี่พีคอ่ะหนูไปอยู่ไหนมาเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกรูปไป พี่เป็นตัวแข่งเก่าด้วย ตัวแข่งแบบพวก Free Fire PUBG ไง
โอ้
นี่ครับ เป็นไง
ไม่หนูหมายถึงว่าหนูจะไปติดตามพี่ได้ตรงไหนอะ มันมีใครนี่
ก็พี่เอง
ไม่เห็นเหมือนใน TikTok ที่ search เลยอ่ะ
เฮ้ยมันคนละคน
ไม่ใช่หรอคนที่ช่างสักสักแล้ว <laughs> มันขึ้นมา
เอ้าแล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นพี่
ไม่ก็หนู search ว่าตอน
กูอายแทนกูก็อาย
เสียไม่ได้มันก็ขึ้น
กูอายเท่นเลย
ไม่ใช่
แต่หน้าคนนี้มีแต่หน้าคนที่ชื่อมาลีสวยมากเนี่ย
อ๋อนั้นไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลยเหรอ
ใช่
พี่ไม่รู้จักพี่มาลีสวยมากหรอพี่ลองหนูก็ไม่รู้จักแต่ดูมันขึ้นมาพี่ลองดูสิว่าใช่พี่เปล่า
ไม่น่าใช่นะ
แอบอ้างชัวร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ อันนั้นไม่ใช่ผม หวยเย็ดแม่บอกกูช่างสักกูรั่วเลยอี
ผมจะติดตามพี่ได้ตรงไหนอ่ะ
ได้ กูเล่นเจ็ด โกลเด้นเจ็ต
รูปที่พี่ส่งมาหนูนึกว่าไอ้นี่เหมือนคนใน TikTok คนนี้เลยอะไรพี่นี่ คล้ายๆพี่เนมผมฟ้าๆแต่ไม่ใช่
ที่แบบนั้นหนูรู้จักเนาะ
หนูไม่รู้จักแต่เขาผมสีฟ้าแล้วเขาชื่อเนมเขา cast เกมอะ แต่หนูไม่เคยดูเขา
เนี่ยช่องพี่ ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้ stream นะ โอ้ย stream โหดว่ะได้ airdrop ว่ะไอ้หลุยได้ป่าวะ
หนูต้องไป search ตรงไหนนี่
อุ้ย หนูไป search ในทวิตพี่ stream ในทวิต
ท
ใช่
ม่วงม่วงใช่ไหม
ใช่หนูเต็มบบปะเนี่ย
เต็มบบคืออะไรอะไรนี่
หรอครับ
ก็
เอออยู่ไหนน้องได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้โดนดิ
คนเข้าไปกี่คนอ่ะ
มา18 17เอ้ย17มา17
ห่างกัน3โอ้เสียนะเนี่ยอยู่ไหนอะ
ไปใครแก้5 ทุ่มแม่ผมเอาไอ้เฟรมาออกแก๊งเนี่ยมันหลับเนี่ย
หลับอีกแล้วเหรอ
เออแล้วออกแม่งเลยไม่สนละ
เฮ้ยมันโดนรีตัวมันโดนรีตัวหมดเลย ถ้ามึงเอามันออกแกมันโดนรีตัวหมดเลยนะ
มันไม่ได้สวัสดิการมันไม่ใช่สวัสดิการ
ไม่มันไม่ได้ก็จริงแต่ว่าถ้าออกก็โดนรีตัวหมดเลยภายในระยะ3 เดือนอ่ะใครออกแก๊งอ่ะจะมีของแล้วหรือไม่มีอ่ะ